ประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญคุณบวรศักดิ์ อุวรรณโณได้ออกมาปฏิเสธข่าวกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้มีมติห้ามผู้ที่เคยถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งหรือสมาชิกบ้านเลขที่ 111 และ 109 ไม่ให้มาดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยยืนยันนะคะว่าคณะกรรมาธิการยังไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้และยังไม่มีมติใดๆขออย่านำไปโยงกับการที่สนช.เตรียมพิจารณาถอดถอนอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรและอดีตประธานรัฐสภารวมถึงอดีตประธานวุฒิสภาในสัปดาห์นี้ค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับว่า จนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีการ พูดกันถึงเรื่อง การตัดสิทธิ์ทางการเมือง ของบ้านเลขที่ 111 หรือบ้านเลขที่ 109 ย้อนหลังแต่ประการใดเลย การที่มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าคณะกรรมาธิการได้มีมติเช่นนี้ไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่นะครับ เรายังไม่พิจารณาในเรื่องนี้ เพื่อไม่ให้มีการเอาไปเชื่อมโยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่งกำลังจะพิจารณากันในวันนี้ หรือในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้
ด้านโฆษกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชก็บอกนะคะว่าที่ประชุมกรรมาธิการผ่านมาตราเรื่องการกำหนดจำนวนและที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วโดยกำหนดให้มีจำนวน 9 คนค่ะเช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญปี 2550 และมีที่มาจากส่วนแรกคือผู้พิพากษาที่มาจากศาลฎีกาจำนวน 2 คนลดลงจากรัฐธรรมนูญ 2550 ที่ให้มี 3 คนค่ะ ส่วนที่ 2 ได้แก่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดมีจำนวน 2 คนเท่ากับรัฐธรรมนูญปี 2550 และส่วนที่ 3 นะคะผู้ทรงคุณวุฒิสาขานิติศาสตร์หรือผู้เชี่ยวชาญสาขานิติศาสตร์จำนวน 3 คนและหนึ่งในนั้นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมหาชนเพิ่มเติมมาจากเดิมนะคะของรัฐธรรมนูญ 2550 ที่ให้มีเพียงแค่ 2 คนและส่วนที่ 4 ค่ะผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์ที่ไม่ได้เป็นข้าราชการ 2 คนเท่ากับรัฐธรรมนูญปี 2550 ค่ะ ส่วนคณะกรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นสรุปว่าจะมาจากส่วนแรกที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา 2 คนจากเดิมเป็นประธานศาลฎีกา ส่วนที่ 2 นะคะตุลาการศาลปกครอง 2 คนจากเดิมเป็นประธานศาลปกครองสูงสุดส่วนที่ 3 พรรครัฐบาล 1 คนส่วนที่ 4 พรรคฝ่ายค้าน 1 คนส่วนที่ 5 นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ 2 คนส่วนที่ 6 นักวิชาการด้านนิติศาสตร์ 2 คนขณะที่ผู้ทรงคุณวุฒิจากสมัชชาคุณธรรมหรือสมัชชาพลเมืองนั้นยังแขวนไว้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ